สวัสดีค่ะมาพบกับคุณครูพัชราพรหนูกระโทกในรายวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่6หน่วยการเรียนรู้ที่3แรงไฟฟ้าและวงจรไฟฟ้าเรื่องการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรม วันนี้นะคะคุณครูก็จะมาทบทวนเกี่ยวกับการต่อเซล์ลไฟฟ้าแบบอนุกรมนะคะโดยวันนี้คุณครูมีวิดีโอมาให้นักเรียนได้ศึกษานะคะพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วไปรับชมคลิปวิดีโอกันได้เลยค่ะการต่อเซลไฟฟ้าแบบอนุกรม สวัสดีครับน้องๆกลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับวันนี้เราจะเรียนกันถึงเรื่องการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมแหมแค่ได้ยินชื่อก็น่าสนุกแล้วสิครับน้องๆครับวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องที่สนุกมากๆอีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือเรื่องการต่อเซลไฟฟ้าแบบอนุกรมครับการต่อเซลไฟฟ้าแบบอนุกรมคืออะไรและมีลักษณะเป็นอย่างไรเราจะไปหาคําตอบพร้อมๆกันกับเจมเลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพ,พบกันอีกแล้วนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านดอร์ปราดครับเอ๊ะนั่นดรกํตอร์กลังทําอะไรอยู่นะเราเข้าไปถามดตอร์กันดีกว่าดอร์ Doctor, ครับดรอกําร์กลังทําอะไรอยู่ล่ะครับอ๋อดรกํตอร์กลังต่อเซล์ไฟฟ้าอยู่นะเซล์ไฟฟ้าคืออะไรหรอครับเอ๊ะนั่นมันถ่านไฟฉายไม่ใช่หรอครับเดี๋ยวดตอร์จะอธิบายให้ฟังเซล์ไฟฟ้าก็คือ แหล่งจ่ายไฟหรือแหล่งกำเนิดกระแสไฟฟ้าแบบหนึ่งนั่นแหละซึ่งจะให้ไฟฟ้าเป็นแบบกระแสรตรงตัวอย่างของเซลล์ไฟฟ้าที่เราพบเห็นได้ทั่วไปก็ได้แก่ฐานไฟฉายนั่นเองในแผนภาพวงจรไฟฟ้าเขียนแทนด้วยสัญ,ญลักษณ์แบบนี้อ๋อหมายความว่า่านหนึ่งก้อนคือเซลล์ไฟฟ้าหนึ่งเซลล์ใช่ไหมครับใช่แล้วละ่ะ ไฟฟ้ากระแสตรงคือกระแสไฟฟ้าที่มีทิศทางการไหลเพียงทิศทางเดียวจากขั้วลบของแหล่งกําเนิดไฟฟ้าผ่านเครื่องใช้ไฟฟ้าไปยังขั้วบวกของแหล่งกําเนิดไฟฟ้าอีกครั้งแล้วทําไมด็อกเตอร์จะต้องเอาถ่านไฟฉายมาต่อเรียงกันหลายๆก้อนด้วยล่ะครับอ๋อด็อกเตอร์กาลังต่อเซลล์ไฟฟ้าอยู่นะการต่อเซลล์ไฟฟ้าคืออะไรหรอครับ การต่อเซล์ไฟฟ้าหมายถึงการนำเซล์ลไฟฟ้ามาต่อเข้าด้วยกันในลักษณะต่างๆซึ่งจะทำให้แรงเคลื่อนไฟฟ้าและกระแสไฟฟ้ามีค่าเปลี่ยนแปลงไปจากค่าเดิมช่วงนี้ชี้แนะแรงเคลื่อนไฟฟ้าคือพลังงานไฟฟ้าที่แหล่งกำเนิด หรือเซลล์ไฟฟ้าใช้ในการเคลื่อนประจุบวกหนึ่งตัวหรือคูลอมจนครบวงจรไฟฟ้าพอดีมีหน่วยเป็นจูลต่อคูลอมหรือโวลต์และที่ด็อกเตอร์กำลังทำอยู่นี่เรียกว่าการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมซึ่งก็คือการนำเซลล์ไฟฟ้าหลายๆเซลล์มาต่อเรียงกันในลักษณะที่นำขั้วบวกของเซลล์ไฟฟ้าเซลล์หนึ่งต่อกับขั้วลบ ของอีกเซลล์หนึ่งแล้วทำไมด็อกเตอร์ถึงต้องต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบนี้ล่ะครับเหตุผลที่ด็อกเตอร์ต้องต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมก็เพราะว่าไฟฉายของด็อกเตอร์ต้องใช้กระแสะไฟฟ้าเยอะนะ่ะทานไฟฉายเพียงหนึ่งก้อนไม่สามารถทำให้ไฟฉายอันนี้สว่างได้การต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมจะสามารถช่วยเพิ่มปริมาณกระแสะไฟฟ้าในวงจรไฟฟ้า แล้วก็ทำให้ไฟฉายของด็อเตอร์สว่างได้ไงล่ะอ๋อเป็นแบบนี้นี่เองอย่างนี้ผมก็เอาความรู้นี้ไปใช้กับวงจรไฟฟ้าของผมเองก็ได้สิครับถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่ผมต้องการให้วงจรไฟฟ้าของผมมีกระแสะไฟเพิ่มมากขึ้นก็สามารถต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมได้เลยใช่แล้วละ่ะเอาละ่ะเดี๋ยวเราพักกันสักหน่อยด็อกเตอร์มีกิจกรรมสนุกสนุกให้ทำด้วยครับ น้องๆลองไปช่วยเจมทำกิจกรรมกันนะครับถ้าพร้อมแล้วก็กดปุ่มกิจกรรมได้เลยครับเรามาลองดูกันดีกว่าว่าเมื่อเราต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมแล้วพ้นที่ได้จะเป็นเหมือนที่ด็อกเตอร์บอกเจมหรือเปล่าครับ สิ่งที่เราต้องใช้คือ 1. หลอดไฟ 2. ส,สายไฟ 3. ฐา,านไฟฉายเมื่อมีอุปกรณ์ครบแล้วเราก็ลงมือทำกันได้เลยเริ่มจากร่างวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายโดยใช้สัญ,ญลักษณ์ที่เราได้เรียนรู้ไปเพื่อจะได้รู้ว่าควรต่อวงจรอย่างไรเวลาทำจริงจะได้ไม่สับสน โดยมีฐานไฟฉายสายไฟและหลอดไฟจากนั้นลงมือต่อวงจรตัดสายไฟมายาวพอประมาณสองเส้นนำปลายด้านหนึ่งของเส้นที่หนึ่งต่อเข้ากับขั่วบวกของฐานไฟฉายก่อนที่หนึ่งและนำปลายอีกด้านต่อเข้ากับขาข้างหนึ่งของหลอดไฟสุดท้ายนำสายไฟเส้นที่สองต่อเข้ากับฐานไฟฉายขั่วลบ และขาที่เหลือของหลอดไฟเมื่อต่อเสร็จสังเกตผลและบันทึกผลขั้นตอนที่3ามทำการต่อวงจรไฟฟ้าเหมือนกันกับขั้นตอนที่สองแต่เพิ่มทานไฟฉายเข้าไปในวงจรไฟฟ้าจำนวนสองก้อนสังเกตและบันทึกผลขั้นตอนที่4ี่ทำการต่อวงจรไฟฟ้าเหมือนกันกับขั้นตอนที่สองและสแต่เพิ่มทานไฟฉายเข้าไปในวงจรไฟฟ้า จำนวนสามก้อนสังเกตและบันทึกผลเจมลองบันทึกผลดูสิว่าเห็นอะไรบ้างจากการศึกษาจากการศึกษาจะพบว่าเมื่อเราต่อวงจรไฟฟ้าโดยใช้ถ่านหนึ่งก้อนทําให้หลอดไฟสว่างขึ้นและเมื่อเพิ่มจํานวนถ่านไฟฉายเป็นสองก้อนทําให้ไฟมีความสว่างมากกว่าถ่านไฟฉายหนึ่งก้อน และเมื่อเพิ่มจํานวนฐานไฟฉายเป็นสามก้อนก็จะทําให้หลอดไฟมีแสงสว่างมากกว่าฐานไฟฉายสองก้อนครับสรุปได้ว่าการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมทําให้ปริมาณกระแสไฟฟ้าในวงจรไฟฟ้ามากขึ้นจนเพียงพอต่อความต้องการของหลอดไฟทําให้ไฟสว่างขึ้นเป็นยังไงบ้างเจมวันนี้คงได้ความรู้ไปพอสมควรสินะใช่ครับ ผมจะได้นำความรู้ที่ได้ในวันนี้ไปต่อยอดเพื่อพัฒนาวงจรไฟฟ้าของผมครับดีแล้วละ่ะมีอะไรสงสัยก็มาถามได้นะครับขอบคุณครับดอ,อร์ถ้าอย่างนั้นวันนี้ผมขอลากลับก,บก่อนนะครับสวัสดีครับเอาล่ะครับน้องๆเราลองมาช่วยกันสรุปเนื้อหากันสักหน่อยนะครับการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมคือการต่อขั้วบวกของเซลล์ไฟฟ้าเซลล์หนึ่งเข้ากับขั้วลบของอีกเซลล์หนึ่ง ซึ่งทำให้กระแสไฟฟ้าในวงจรไฟฟ้ามีมากขึ้นเช่นการต่อเซลล์ไฟฟ้าในไฟฉายน้องๆครับได้เวลาทําแบบฝึกหัดฉายเดี่ยวเพื่อทดสอบความรู้กันแล้วครับถ้าน้องๆพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมช่วยให้ในวงจรมีกระแสไฟฟ้าเพิ่มมากขึ้นเพียงพอต่อความต้องการของเครื่องใช้ไฟฟ้า เมื่อต่อไฟฟ้าแล้วหลอดไฟสว่างแสดงว่าในวงจรมีกระแสไฟฟ้าที่มากพอไหลผ่านหลอดไฟจึงทำให้ไฟสว่างการต่อเซลล์ไฟฟ้าในกระบอกไฟฉายเป็นการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมการต่อทานไฟฉายหนึ่งก้อนและสองก้อนให้ผลแตกต่างกันโดยหนึ่งก้อนให้กระแสไฟฟ้าน้อยกว่าสก้อน จึงทำให้ไฟของ่านหนึ่งก้อนสว่างน้อยกว่าสองก้อนวัตถุที่ใช้แทนสายไฟเพื่อเชื่อมต่อกับวงจรไฟฟ้าแล้วจึงทำให้หลอดไฟสว่างก็คือคลิปหนีบกระดาษครับเพราะคลิปหนีบกระดาษมีสมบัติเป็นตัวนำไฟฟ้าเป็นยังไงบ้างครับน้องๆการเรียนรู้สนุกๆแบบนี้ติดตามต่อกันในคาบหน้ากับการต่อหลอดไฟแบบอนุกรมนะครับส่วนวันนี้สวัสดีครับ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆรับชมคลิปวิดีโอจบกันไปแล้วใช่ไหมคะถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจตรงไหนนะคะก็ให้นักเรียนกดเข้าไปทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะวันนี้คุณครูก็ฝากไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ใน EP หน้านะคะเด็กๆสวัสดีคะ่ะ